ไปปากกาอาจารย์บ่มื้อนี้
บ่ไปมื้อนี้อิ่มแล้ว
บ่ไปสิไปบ่ ปากกาอาจารย์ไปเดี๋ยวพอตามกดไปเอา
เอาไปอีหลี
ไปอีหลี ไปกาอาจารย์อีหลี
ไปอีหลีไปอีหลี
มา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 
มาบ่ต้องไปดอกลูกในพ่อก็มีของกิน
มาบ่เล่นบ่เล่น มามามาบ่ต้องไป
ไปน้ำของกิน
ไป
ตอนนี้เราก็มานั่งรอท่านพระอาจารย์นะคะดูดูน้องดาวกับแม่สี
มาอะไรครับดาว
<laughs> ดูค่ะ
เฮ้ย
มานั่ง
อย่าไปแย่งของพระ
บ่มีบ่มีของกินอยู่นะ
อย่าไปแย่งของในกินเอา
ของพระได้นั่นสิไปเอากินจังไหน ดูค่ะมานั่งรอนะคะตอนนี้
บ่มีแนวกินดอกลูกมีแต่กับข้าวกับข้าว
เอานี่พ่อจะแบ่งให้กิน อืม
ก็พระอาจารย์ยังไม่เดินผ่านมานะคะเราก็นั่งรอใส่บาตรกันนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้หมูดาวอาบน้ำแต่เช้าค่ะเพื่อเตรียมตัวไปใส่บาตรนะคะคุณพ่อก็เตรียม ของไปใส่บาตรแล้วนะคะ วันนี้ต้องเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนทิศทางใส่บาตรนะคะเพราะว่าวันนี้น้องดาวตื่นสาย
เอา ไม่ใช่น้องดาวตื่นสายพ่อตื่นสาย
<laughs> อาจารย์ พ่อตื่นสาย เพราะว่ามันมันจะไอท่านอาจารย์เดินผ่านหน้าบ้านเราไปแล้วเราก็ต้องไปใส่เส้นทางบ้านน้องมิ่งนะคะเพราะว่า
เฮ้ยเอ้ย มามามา อาจารย์เดินผ่านแล้ว
อาจารย์พระอาจารย์แกจะเดินไปไปทางนั้นนะคะเราก็จะไป รอพระอาจารย์อยู่ที่ หน้าบ้านน้องมิ่งนะคะ
เอา ก็บุญกุศล ในวันนี้นะครับที่หนูดาวจะไปใส่บาตรขอให้ผลบุญส่วนนี้ขอให้ส่งบุญไปถึง เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านนะครับที่ ชอบฝากของมาให้กับครอบครัวหนูดาวนะครับมาเลยมา
อ๋อพ่อดาวบอกว่า
เอา
วันนี้น้องดาวจะไปทำบุญ
เอา
บุญกุศล นี้ก็เผื่อแผ่ไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่มอบความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวดาวเคียงเดือน ด้วยดีมาตลอดนะคะแล้วก็ได้ยินข่าวว่า
เอา
บุญกฐินมีพี่สาวจากเยอรมันนะคะ
พี่เขียว
ท่าน คุณพี่เขียวนะคะ
พี่เขียว เออ
ท่านก็มีอั่งเปาให้เด็กๆที่จะไปร่วมทอดกฐินร่วมแห่กฐินด้วยนะคะ
เอา แล้วก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งแกก็แบ่งทำบุญส่วนหนึ่งแกก็ให้น้องดาวไว้ซื้ออาหารนะคะโอ้ยต้องขอขอบคุณมากๆนะคะท่านจะช่วยเราทุกงานตลอด
แบ่งให้ ตลอด ตลอด
ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะพี่เขียวนะคะก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านแต่ว่าท่านอยู่ไกลท่านยังอยากจะช่วยเราต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ท่านไม่มีโอกาสได้กลับมาหาน้องดาว
แกไม่แกไม่แม่ แม่แกไม่คำนึงถึงด้วยว่าแกทำบุญกับครอบครัวครอบครัวของเราเนาะแกไม่คำนึงว่าอันนู้นอันนี้แต่แกก็ช่วยตลอด
ใช่ค่ะ แก ใช่ค่ะ แกก็ช่วยตลอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะอาจจะเป็น
เอา
เอฟ ซี หลายๆท่านก็ช่วยเหมือนกันแต่ว่าอย่างว่าแหละค่ะเราอยู่ประเทศเดียวกันแต่แกอยู่
เอา เฮ้ย
ต่างประเทศนะคะหลายๆท่านที่เคยอยู่ต่างประเทศแล้วส่งมาให้ก็ต้องขอขอบคุณน้ำใจพวกท่านมากๆที่รักและเอ็นดูเดอะแก๊งของเรานะคะ
มา มาเดี๋ยวจะสาย
เดี๋ยวเราก็จะพาน้องดาวเดินไปรอพระอาจารย์กันเลยนะคะ
ฮะ
ดูพี่หลงก็ไปค่ะ พี่หลงก็ไป
เอา
พี่หลงเราก็ไปนะคะ
ลงก็ไปเหรอลูก ไป
เอฟ ซี แต่ละท่านเนี่ยรักเสมือนพี่น้องกันเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตากัน พวกท่านอาจจะเห็นพวกเราบ้าง แต่ว่าพวกเราไม่เคยเห็นพวกท่านเลย แต่พวกท่านก็ไม่รังเกียจ มาถึงอยากถ่ายรูป
เออ
ไม่ใช่เฉพาะกับน้องดาวนะคะ กับพ่อแม่น้องดาวทั้งที่พวกเราน้ำก็ไม่อาบ ตัดยงตัดหญ้ามามีกลิ่นตัวพวกท่านก็ไม่รังเกียจก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องดาวไป <laughs> รอพระอาจารย์ที่ หน้าบ้านน้องมิ่งนะคะ อาจจะไม่หน้าหน้าบ้านแต่เป็นหน้าหน้าปากซอยที่บ้านน้องมิ่งนะคะ
มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่งไปใส่บาตรไหมมิ่ง
นู่นน้องมิ่งนะคะ อยู่ในคอกยังไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ วันนี้
มิ่ง เสียมิ่ง คุณเสียมิ่ง
เขาเป็นเสียแล้วบ่ มิ่งเขาเป็นเสียตั้งนานแล้วเนาะ
เขาเอิ้นเขาเรียกว่าเสียมิ่งเสียดาวไง
เขาเรียกเสียมิ่ง
เสียมิ่งเสียดาว
ป๋าดาวดีกว่าไหม <laughs> หุ่นน้องดาวน่ะเหมือนป๋า <laughs> เออป๋าป๋าดาวดีกว่า
แล้วหุ่นพ่อดาวเหรอ หุ่นพ่อดาวไม่ใช่ป๋าเหรอ
<laughs>
อะไรไม่ป๋า
มามายาไปใส่บาตร เห็นเพิ่นขึ้นไปทั้งเทิงแล้วนะ ชวนแม่สีไปใส่บาตรแม่สีแกไปใส่ของแกประจำทุกวันนะคะ
โอ้ย เอา แม่เดินเร็วๆอ่ะ
ก็เร็วยูไปเลย
นี่มาฝั่งนี้มันจะได้เห็นเต็มตัวลูก
เห็นแต่ดากคือว่าเห็นแต่ตูดเห็นแต่ดากคนนะ
กระดาษ โอ้ ไป โอ้ย
โห พุงย้อยแล้วครับพุงย้อย
ก็เดินออกไปข้างหน้าก่อนก็ได้เดิน
พุงพุงย้อยเลยครับพุงย้อยเลยครับ
ให้อาจารย์เดินผ่านไปแล้วผมขึ้นไปข้างบน
ไม่ขึ้นไปข้างบนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยลืมรางวัลว่ะ มีรางวัลให้อยู่
รางวัลให้ใครให้ดาวนะ
โอ้ไม่ใช่เนาะโอ้สวัสดี เอฟ ซี ได้ยังยามเช้านี่สวัสดีครับ
ยังไม่ได้หวัดดีเลยครับ
ยังเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเหมือนสายันเฮ้ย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 
ดึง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 
ไม่ เอฟ ซี เขาชอบไงเขาเขาชอบสวัสดีเหมือนสายัน อืมรู้นะไอ้สายันก็ทำแบบนั้น ผมว่าผมฝึกไงครับฝึก ให้เขารู้ ไปไปไปเลย รู้ว่าล้วงกระเป๋าเลย
นี่ มาละ เฮ้ยกองดินอยู่ข้างหน้าห้ามเล่นดินนะ
เนี่ยของนี่
รอใส่บาตร นู่นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่กลัวอะไรหรอกแม่
พี่หลงไปเล่นดินรอแล้วกลัวกลัวน้องดาวเล่นดิน
ไม่กลัวน้องดาวไปไปกับพระอาจารย์
เออชอบนักเห็นของกินกับพระอาจารย์เดินตามต้อยต้อยต้อย
ไม่คือเราใส่บาตร
เฮ้ยแล้วเราเอาปัจจัยใส่ถุงนี้ได้ไหมเอาปัจจัยอยู่ในถุง
ลองลองผม ไหน เอาปัจจัยใส่นี้เลย
เออปัจจัยใส่ในถุงแล้ว
ไม่ได้ไปใส่หลายครั้ง
น้องดาวจะได้ใส่ครั้งเดียวครั้งเดียว
ฮะมาลูกมา
ไม่ไม่เล่นดินครับไม่ครับไม่ครับ
เล่นเล่นเล่น ทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลย เอาเอา
เดี๋ยวเราก็รอไปติดตามตอนพระอาจารย์มาเลยไหม
มาอันนี้ เอาเอาหวัดดีก่อนเร็วหวัดดีแบบไหน
สวัสดีครับเอฟ ซี ก่อนลูก
หวัดดีครับหวัดดีสวยเฮ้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 ย ถ้ามีของกินแล้วทำได้ <laughs> ไปเรารอติดตาม
เดี๋ยวเรา เรารอ ท่านพระอาจารย์มาเลยนะคะ
ช่วงใส่บาตรดีกว่า ครับผม
ตอนนี้เราก็มานั่งรอท่านพระอาจารย์นะคะดูดูน้องดาวกับแม่สี
อะไรครับดาว
<laughs> ดูค่ะ
เฮ้ย
มานั่ง
อย่าไปแย่งของพระ
บ่มีบ่มีของกินอยู่นะ
อย่าไปแย่งของในกินเอา
ของพระได้นั่นสิไปเอากินยังไหน ดูค่ะมานั่งรอนะคะตอนนี้
บ่มีแนวกินดอกลูกมีแต่กับข้าวกับข้าว
เอานี่พ่อจะแบ่งให้กิน อืม
ก็พระอาจารย์ยังไม่เดินผ่านมานะคะเราก็นั่งรอใส่บาตรกันนะคะตอนนี้
นั่ง
ดูอะดูใกล้ๆค่ะดูใกล้ๆ
นั่งรอกับคนเจอ แม่ดูรอบๆดูแม่
นอนดูนอน
ดู
ดูนะคะ
ดูนอนรอนอนรอ
พี่หลงพี่หลงอย่าก่อกวนพี่หลงอย่าก่อกวนน้อง
ไอ้ถ่ายรอบๆทางดูอย่างนี้เออจะได้เห็นรอบๆว่าไอ้ดาวมันนั่งน่ารักไหม
ดูค่ะดู
เอ้า อย่าไปของมาแย่งของแม่สีแม่สีใส่บาตร
เออทายใกล้ๆน่ะเอ้ยคือยักษ์แท้ <laughs> ยักษ์นั่งกับคนเนาะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปใส่บาตรเลย
ของแม่สีเอาไว้ใส่บาตรนะน้องดาว
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นเอา
อ่ะลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ลุกขึ้นเออ
โอ้โห
ไม่ควรแล้ว
พระอาจารย์ไม่มาผมก็นั่งรอนานผมนั่งไม่ไหวแล้วครับผมขอลุกนะครับ
ผมผมปวดขา
ติดพุง
ผมติดพุงครับ
ติดพุงมาเนี่ย มา มาเหยียบก้นกูด้วย
ผมติดพุงครับผมติดพุงครับบึงบะอ้วนก็อ้วน ดำปึ๊ด
ไปไปไปช่วยอะไรพองเพชรไปใส่บาตรบ่
เดี๋ยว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 รอ รอพระอาจารย์กันเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สิไปใส่อย่าเล่นดินสิใส่บาตรอยู่พ่อเล่นดินเล่นดิน
เออ
เดี๋ยวเราไปรอดูหมูดาวใส่บาตรกันเลยนะคะ
เอา
ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอดู หมูดาวใส่บาตรกันพ่ออยู่ฝั่งนู้นเด้อ ท่านก็เดินมาแล้วนะคะเรา
เอา ตามมาแล้วลูก
เส้นนี้ตลอดเลย เราก็มาดักรออยู่ตรงนี้
เอา แล้วมึงนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนลูกนั่งรออาจารย์
นางนางล่อดุน
เอา พอโดนดอกเดี๋ยวเข้ามาเอา คนเก่งอยู่แล้วเฮ็ดได้อยู่แล้วเอา อยากเอาอันนี้ของตุ๊ดตุ๊ด
โอ้
ที่กัดตัวแตกเดี๋ยว
หน้าไม่อายเลย
อย่าไปเอาของยายยายจะไปใส่บาตรเฮา เอาเอ้ย เอา บ่ต้อง คุณมึงอาจารย์อาจารย์หรือว่าเดี๋ยวมุ่นมาเลย เอา เอา
ดาวใส่ก่อนก็ได้ตัวเนี้ย น้องดาวใส่ก่อน
เออเอา
ดาวหมอบสวยไว้ตรงนี้
<laughs> ดาวหมอบรอเลย
เออเอานี่เอาเออเอาลุกขึ้นอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้ว
เอ้ยเออถอยถอยให้อาจารย์ก่อนดู เอานี่มาพี่
ใส่บาตรลูกใส่บาตรเร็ว
มามามาพี่
ไปใส่บาตร
เอายิบ พี่มาใส่
อะไรล่ะใหญ่ไปใส่ก่อนวะ
เอายิบ เออจับเอา เออเอาไปให้อาจารย์เออ
มามา มาเร็ว
อ่านี่มันต้องนี่อาจารย์โอ้ย ให้ดาวใส่ก่อนยิบไปหยออาจารย์ ยิบเออจับเอาเออ เออ ครับ
ครับเก่ง
เอ
วายสายยัน
อเอาถอยถอยเออลืมเนาะวันนึงเพิ่นลืมสวัสดีเด้ เพิ่นเคยเฮ็ดเด้ เออครับ ครับลืม เออเดี๋ยว
ใส่
รับพรก่อนเลยรับพรก่อนน้องดาวน้องนอนลง
ถ้าถ้ารับพรพร้อมกันเดี๋ยวหมู่เพิ่นใส่ก่อน
นอนนอนดีๆลูกเอาพี่ย้ำพี่ย้ำมาย้ำอีกย้ำอีกจะน้อย
การใส่หัว
เออ เอานอนดีๆนอนดีๆลูกนอนดีๆ น้องดาวนอนดีๆลูก เออเอาหาทำจะได้กินเลยนี่ เอานอนลงดีๆนอนดีๆนอนนอน เอา
เอาหน่อยย่า
เอา เอาเอา เอา นั่งย่อสิคนบ่วัฒนัด
ดาว
เอาให้แม่ชีใส่บาตรเลย
ใจเย็นเย็นๆลูกใจเย็นเย็น
เอ้ยไปกินข้าวอาจารย์
เออเดี๋ยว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 ได้กินเดี๋ยวได้กิน
เอา
เอาให้ดาว
นอนดีๆนอนนอนบ่ได้เดี๋ยวจะสิ
กินข้าวบ่ให้กินบ่ดิ
กินอยู่
เอาลูกอ่ะ
เขาก้นบาท
เอาคนบาตรดีตัวเออ
เขาก้นบาทเอาลูกแล้วดิกินกินดาวกินเออ
เออ
สิได้ใหญ่ได้อ้วน <laughs> แข็งแรงแข็งแรงเอา
เออ กินข้าวก้นก้นบาตรดีตัวเจ้าที่วัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ปากให้เลยมามามาอาปากเดี๋ยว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 
เอารับพรก่อนอย่าลุก
เออ
โอ้ย
โอ้ยรับ เอาเอารับพรเอา เอารับพรกันลูกพี่พี่
ก่อนเดี๋ยวก่อน
รับพรกันนอนลงดีๆนอนลงดีๆ เอา เอา
ยะถาวาริวหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
นอนลงดีๆ เอา
ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เอา เอา
จัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
เอา ครับสาธุเร็วดาว
สา
ธุก่อน
ธุ
เออ มาเสร็จแล้วบัดนี้
ไป
ไป
สารดีด้วยนะคะ
ไปประกาศจานบ่มื้อนี้
บ่ไปมื้อนี้อิ่มแล้ว
บ่ไปสิไปบ่ ประกาศจานไปเดี๋ยวพอตามกดไปเอา
ไปแล้ว
เอาไปอีหลี
ไปอีหลี ไปกาจานอีหลี
ไปอีหลีไปอีหลี
มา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 
มาบ่ต้องไปดอกลูกในพ่อก็มีของกิน
มาบ่เล่นบ่เล่น มามามาบ่ต้องไป
ไปแล้วแห้งแรง
ไปน้ำของกิน
ไปไปกาจาน
มามากลับมาลูกไปบ้านเฮามาบ่ไปดอก ตามไปเป็นเด็กวัดแล้วคัน ไปจริงๆค่ะ ตามไปเป็นเด็กวัดแล้ว มามากลับมาบ้านลูกมาบ่ไปดอกมา บ่มาอีก สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
เอาเราทำบุญทำยังไงดีใจไหมเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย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  เอาไหมเร็ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอาเอาไหมเร็วดีใจทำไง ดีใจทำบุญใส่บาตรเร็วเฮ้ยโชว์หน่อยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดีใจใส่บาตรโอ้โอ้ ได้ใส่บาตรครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณครับ ครับสวยครับสวยครับ ครับบ๊ายบาย